ครับสวัสดีครับเพื่อนๆที่กำลังติดตามรับฟังช่องตอนนี้มีเรื่องคุยนะครับ ก็วันนี้มาพบกับเพื่อนๆตรงกับ แปดโมงสี่สิบเอ็ด นาทีของเช้าวันพุธนะครับ ที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนาะก็เดี๋ยวเรามาอัปเดตเรื่อง ACT กันด้วยดีกว่าครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็คือ แต่ละคนครับที่ถือ ACT ไว้ก็คือร้องกระจองงอแงกันทั้งนั้นเลยนะครับผมก็ เอ๊ะทำไมมันทรุดลงขนาดนี้นะครับ เดี๋ยวจะมาคุยให้ฟังแล้วกันว่า เท่าที่ผมเข้าใจในความเข้าใจของผมว่าทำไมราคา ACT ถึงร่วงถึงขนาดนี้นะครับ แล้วก็มีโอกาสร่วงลงไปได้มากกว่านี้อีกนะครับ เดี๋ยวจะดูวิธีการแก้แล้วกันว่าแก้ยังไงกันแล้วกันเนาะวันนี้ราคา ACT ครับอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งสี่ห้า นะครับ ณ ตอนนี้นะ ดอลลาร์ต่อหนึ่ง ACT ก็หลุดหลุดราคา ห้า บาทไปแล้วครับ ก็ประมาณ สี่บาทเก้าสิบเก้า แล้วนะครับ ราคาเดิมที่เคยร่วงสุดตั้งแต่ตอนที่มีข่าว rug pull ก็ก็ต่ำกว่านี้อีกหน่อยนึงนะครับ ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งสี่ เท่าไหร่ผมจำไม่ได้ละ นะครับ ประมาณ สี่บาทหกสิบ กว่านะครับ ตอนนี้เข้าใจว่าน่าจะทำ new low ได้นะ ผมดูแล้วนะครับ ก็เป็นช่วงเวลาทองของคนที่อยากจะช้อนเหรียญเอาไปฟาร์มนะครับ เพราะว่า use case อื่นก็ไม่มีอะไรที่น่าสนใจเลยสักอย่างเลยนะครับ เดี๋ยวจะมาคุยให้เพื่อนๆฟังอย่างนี้ดีกว่าครับว่า สาเหตุที่ผมดูแล้วคือทำไมเหรียญ ACT คือราคาถึงร่วงลงร่วงลงไปเรื่อยๆครับกองมาอยู่กับพื้นอย่างนั้นนะครับ ก็เท่าที่ผมสังเกตดูนะครับ อันดับที่หนึ่งเลยนะครับสำคัญที่สุดก็คือ เหรียญ ACT เนี่ยนะครับเป็นเป็นเหรียญ DeFi ก็คือเป็นเหรียญ เขาเรียกว่าอะไรครับ เหรียญแฟนคลับนะครับ เอฟ ซี ของอาจารย์แอคนะครับ วันนี้ถ้าเจ้าของเหรียญเขานี่ก็คือเกิดเจ็บป่วยไม่สบาย เกิดเงียบหายไปครับอย่างทุกวันนี้นะครับ ก็อาจจะมีโพสต์บ้างนะครับ หรือว่าคนที่ตาม follow trade ใน พัน เอ็กซ์ ของอาจารย์แอคนี่ก็จะเห็นไม้ที่อาจารย์แอคนี่เทรดบ้างนะครับ แต่ว่ามันก็ยังเงียบนะครับ ไม่มีโครงการอะไรโปรเจกต์อะไรใหม่มาเลยครับ เดือนเมษายนนี้นะ นอกจากโปรเจกต์เดียวนั่นแหละครับ ก็คือไอตัว Mining Pro ซึ่งเป็นโปรเจกต์ที่แป๊กนะครับในความรู้สึกผมนะ ก็วันนี้ถ้าอาจารย์แอคแกเงียบครับ แกไม่ อ่าออกมาเคลื่อนไหวอะไรก็คือ ซึ่งอ่าเดี๋ยวโทษนะครับ ตกหมอนครับ ซึ่งเข้าใจได้นะครับ เพราะว่าช่วงที่อาจารย์แอคแกเทรด พัน เอ็กซ์ ไลฟ์สด สามสิบ วันครับ แกก็เทรดได้ ยี่สิบเจ็ด วันใช่ไหมแล้วค่อยมาเทรดต่อ อันเนื่องมาจากว่าแกก็ป่วยหนักนะครับเนาะเป็นน้ำท่วมปอดเป็น pneumonia อะไรสักอย่างแกเนี่ยเป็นหนักจริงๆนะครับ ยอมรับเลยนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงที่อาจารย์แอคแกพักฟื้นนะครับ ก็เลยไม่มีข่าวข่าวอะไรออกมาต่อหน้าสาธารณชนเยอะเหมือนสมัยก่อนนะครับทำให้ราคาเหรียญก็หงอยๆซึมเศร้าซึมเศร้าลงไปเหมือนเจ้าของเหรียญนั่นแหละครับเนาะอันนี้คือเป็นสาเหตุประการแรกนะครับ ก็คือมันเป็นเหรียญ DeFi ต้องเข้าใจก่อนนะครับ เจ้าของเหรียญเมียนเป็นไป เจ้าของเหรียญไม่สบาย เจ้าของเหรียญเหนื่อยนะครับ เหรียญมันก็ไม่มีกำลังพอที่จะขึ้นไปอีกนะครับ ซึ่ง ก็เท่าที่เราเห็นเราก็รู้อยู่แล้วครับว่าก่อนที่จะ เข้าโรงพยาบาลครับราคาเหรียญมันดีดขึ้นไปประมาณสัก ศูนย์จุดเจ็ด เนาะประมาณนี้นะครับแล้วก็ร่วงลงมาเยอะเลยจนถึงทุกวันนี้ ศูนย์จุดหนึ่งสี่ กว่านี่ก็คือยังไม่ฟื้นเลยนะครับ
ใหญ่
ก็อันนี้คือเป็นสาเหตุแรกสาเหตุที่สองครับที่ราคาเหรียญ ACT มันร่วงครับเป็นเพราะว่า ตัว พัน เอ็กซ์ ครับที่เป็น use case สำคัญนะครับสำคัญจริงๆนะลองมาจากการใช้เหรียญไปทำฟาร์มนะคือ use case ของ พัน เอ็กซ์ เนี่ย
มันก็จะมีสองแค่
อย่าลืมว่าเหรียญ อ่า holder ACT ครับส่วนใหญ่ครับส่วนหนึ่งนะครับก็ที่ที่ถือว่าเป็นแกนหลักก็คือเป็นเทรดเดอร์ครับที่เป็นลูกศิษย์ลูกหาอาจารย์แอคนะครับคนที่ศรัทธาในอาจารย์แอค
เจ็ดเชื่อจาก
คนที่ไม่ศรัทธาอาจารย์แอคเขาก็จะไม่เข้ามาในในในกลุ่มนี้นะครับตอนนี้หรือบางคนอาจจะด่าก็อาจจะถือ
เชื่อ เรา เราเราเรา
ACT ไว้เก็งกำไรก็มีครับตอนนี้ส่วนใหญ่นะ
ฮะ
เป็นประมาณนี้นะครับสรุปก็คืออ่า
ไม่ ไหม
use case พัน เอ็กซ์ นะครับจากสมัยก่อนที่ว่าเคยใช้เหรียญ ACT เติมเข้าไปก็จะได้โบนัสในการเทรดนะครับทำให้ พอร์ตมันโตขึ้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับตอนนี้คือ พัน เอ็กซ์ เขาเปลี่ยนโปรโมชั่นใหม่นะครับเทรด พัน เอ็กซ์ ก็คือถ้าใช้ ACT เติมเข้าไปครับก็คือมันจะได้โบนัสเพิ่มแค่ สิบเปอร์เซ็นต์
เชื่อ
นะครับแล้วก็ในทางกลับกันครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่พอครับเขายังไปให้ค่าเหรียญ บี ยู เอส ดี เพิ่มพูดง่ายก็คือถ้าใครก็ตามที่จะเทรด
โอ้
พัน เอ็กซ์ นะครับตอนนี้กระดานเทรดเขาน่าจะไปได้แล้วนะครับตอนนี้
ละ
เขาก็เลย ปรับโปรโมชั่นนะครับก็ถ้าใครที่เทรดนี่โดยการฝากเงินครับเป็นเหรียญ บี ยู เอส ดี เข้าไปนะครับเขาก็จะปรับโปรโมชั่นให้ครับก็คือเป็นโบนัส สามสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนที่ ACT เคยได้มาดังนั้น คนทั่วๆไปที่เป็นเทรดเดอร์ครับถ้าเป็นเพื่อนๆครับเพื่อนๆจะฝากเป็นเหรียญ ACT เข้าไปหรือว่าจะ harvest เหรียญ ACT ครับมาขายเพื่อเอา บี ยู เอส ดี ฝากเข้าไปเพื่อจะได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในตรงก้อนนั้นนะครับ ถามใจตัวเองดูนะครับถ้าเป็นผมคือผมจะ harvest เหรียญ ACT ซึ่งมันไม่มีต้นทุนอยู่แล้วเพราะว่าเป็นการฝากเหรียญกินดอกพูดง่ายแล้วกันถอนดอกมาปุ๊บสมัยก่อนนี่เอาดอกฝากเข้าไปได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในการเทรดในการเพิ่มพอร์ตใช่ไหมครับตอนนี้แต่ณวันนี้ได้แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเทียบกับว่าวันนี้ครับขายไปเลยครับขายเหรียญ ACT ไปแล้วก็ได้
ใหญ่
บี ยู เอส ดีไปแล้วก็เอาเติมเข้าไปเทรดใหม่ครับใน
ผู้ใหญ่
พัน เอ็กซ์ เหมือนเดิมนี่แหละนะครับกระดานเดิมเนี่ยที่เป็น use case นี่แหละแต่มันได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับเป็นเพื่อนเพื่อนจะเอาแบบไหนเป็นผมผมเอา บี ยู เอส ดี
ผู้ใหญ่
นะครับดังนั้นเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมเหรียญ ACT ครับมันถึงถูกขายออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆทั้งที่จริงราคามันต่ำไปเรื่อยๆเพราะว่าเทรดเดอร์ส่วนหนึ่งครับก็คือเขาขายเอา บี ยู เอส ดี ไปฝากใน พัน เอ็กซ์ นี่ก็คือสาเหตุที่สองที่ทำให้เหรียญ ACT คือราคามันร่วงลงไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็มาดูสาเหตุที่สามอีกอย่างหนึ่งนะครับ use case นะครับ ที่เป็น use case เขาเรียกว่าอะไรผมว่า ไม่ถือว่าเป็น use case ด้วยซ้ำไปนะ Mining Pro นะผมรู้แล้วนะ Mining Pro คือเป็น use case ที่แป๊กนะครับในความรู้สึกผมนะเพราะว่าอันดับที่หนึ่งก็คืออ่ามันมันเป็น use case ที่ซับซ้อนไปนะครับมีการ เช่าเครื่องมีการจ่ายเงินรายเดือนหรือเปล่าอันนี้ในความเข้าใจผมนะเพราะว่าผมเท่าที่ผมอ่านมันผ่านมาผมไม่ได้สนใจผมเลยไม่ได้เข้าไปดูรายละเอียดเลยนะครับก็คืออ่าแต่ว่าอย่างเทรดพันเอ็กนี่ผมยังไม่ไม่สนใจไม่เข้าใจแต่ผมยังอุตส่าห์นั่งดูอาจารย์แอคแกเทรดทั้งยี่สิบเจ็ดวันหรือสามสิบวันที่แกเทรดเพิ่มนะแทบจะทุกวันเลยนะครับตอนนี้เลยมีความเข้าใจเพิ่มขึ้นนะครับแต่ว่า Mining Pro นี่ไม่สนใจเลยเพราะว่ามันเป็นการเช่า rig เช่าเครื่องขุดนะครับอ่า อ่าเหรียญ Bitcoin ใช่ไหมครับซึ่งเราก็รู้อยู่แล้วว่า Bitcoin ก็คือมันขุดยากขึ้นยากขึ้นทุกๆวันเพราะว่าเหรียญจะครบยี่สิบเอ็ดล้านเหรียญนี่สักอย่างแล้วนะครับตอนนี้แล้วทางที่สุดการลงทุนนี่มันได้ส่วนลดถ้าฝ่าย เอ ซี ที เข้าไปแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ สิบเปอร์เซ็นต์ ผมจำไม่ได้แล้วมันไม่จูงใจพอสำหรับคนที่ถือ ACT ในการฝากเหรียญหรือว่าเช่าเหรียญด้วยเหรียญ ACT ครับเพื่อนๆเอาอย่างนี้ดีกว่าเนาะหรือว่าบางคนอาจจะ get เรื่องเกี่ยวกับเรื่องการเอาเหรียญ ACT ออกมาแล้วก็เอาไปเปลี่ยนเป็น Bitcoin ครับเป็นการ stake แล้วได้ Bitcoin แล้วแต่เพื่อนละกันแต่ว่าในความรู้สึกผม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 ไม่ get นะครับเรื่องนี้นะครับผมเลยเข้าใจว่า use case ไอ้เขาเรียกว่าขัดตาทับนะอย่างนี้ดีกว่าครับมัน use case ที่ไม่ใช่ use case อ่ะออกมานะครับแล้วสำคัญที่สุดเพื่อนๆสังเกตดูสิครับว่าไอ้ตัว พัน เอ็กซ์ นะครับเขาได้เงินสนับสนุนไปหนึ่งล้าน ดอลลาร์สหรัฐนะแต่ Mining Pro ได้เท่าไหร่ครับแค่หนึ่งแสนเหรียญสหรัฐกันเองแล้วว่าความสำคัญของอ่า Mining Pro นี่ต่อการสร้างเสถียรภาพในเหรียญ ACT นี่ อ่ามันไม่ได้มีอะไรมากเลยครับเพราะว่าแค่แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นเองนะครับขนาดเจ้าของ ACT ยังให้ค่าแค่นี้เองนะครับตอนนี้เพื่อนๆก็ลองดูแล้วกันดังนั้น Mining Pro เลยไม่ใช่คำตอบนะครับในการ ในการในการทำให้ราคาเหรียญมันดีขึ้นเพียงแต่ว่ามันเป็น use case มันเป็นแค่สินค้าชิ้นหนึ่งอยู่ในร้านขายของชำกันนั่นเองนะครับตอนนี้ก็ดีกว่าไม่มีอันนี้ดีกว่าครับแล้วก็ อันนี้กี่อย่างละเอ่อ Mining Pro ก็แป๊กนะครับแล้วก็เจ้าของเหรียญเงียบแล้วก็ พัน เอ็กซ์ นี่ก็คือเปลี่ยนโปรโมชั่นใหม่นะอันนี้อันที่สามนะครับแล้วก็อันดับต่อไปเพื่อนๆบอกว่าเอ้าแล้วเห็นมีคนบอกว่าอยู่ในไลน์กลุ่มนะครับทำไมอาจารย์แอคนี่ไม่ให้โหวตนะครับปิดฟาร์ม ไปเลยครับตอนนี้มันจะทำเพราะว่าถ้าพอปิดฟาร์มไปปุ๊บนะครับอันนี้คือความรู้สึกของคนที่เขาเขาเสนออย่างนี้มาครับถ้าปิดฟาร์มไปปุ๊บนี่ก็คือมันก็จะไม่มีการมิ้นเหรียญออกมาเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิมนะครับตอนนี้เพราะเท่าเท่าที่ออกมามากกว่าเดิมตอนนี้ก็คือมีเหรียญที่หมุนวนใน supply ครับที่หมุนซื้อเขาซื้อเข้าซื้อออกครับประมาณห้าสิบเจ็ดล้านเหรียญนะครับห้าสิบเจ็ดล้านเหรียญแต่ว่าเหรียญที่สั่งสร้างไปประมาณสามร้อยกว่าล้านเหรียญนะถ้าผมจำไม่ผิดนะถ้าถ้าถ้าจำผิดผมก็ขออภัยแล้วกันเนาะอ่านะครับตอนนี้อันนี้คือเป็นความเข้าใจผิดที่มากเลยนะของเพื่อนๆหลายๆคนที่บอกว่าทำไมอาจารย์แอ๊กไม่ปิดไม่ปิดฟาร์มไปเลยนะครับการปิดฟาร์มนะครับมันยิ่งจะทำให้ราคาเหรียญมันร่วงลงไปกว่าเดิมนะเพื่อนเพื่อนเพื่อนรู้ไหมครับเพราะอะไรรู้ไหมครับว่าเพราะทุกวันนี้ครับ use case ที่ดีที่สุดนะครับของ ACT ก็คือการซื้อเหรียญไปฟาร์มครับ การซื้อเหรียญไปฟาร์มแปลกไหมเพราะว่านะครับมันเป็นการสร้างมูลค่าเหรียญโดยที่ต้นทุนเงินเรายังอยู่ครับเพียงแต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่าตอนที่หมดสัญญาเลยราคาเหรียญจะขึ้นจะลงเท่าไหร่กันแต่ว่า พูดง่ายก็คือแค่เอา เหรียญไปฝากแล้วก็กินดอกตามภาษาคนไทยนะครับตอนนี้ฝากกินดอกนะครับ อ่าถ้าไปฝากที่ธนาคารได้ปีละสลึงใช่ไหมเพื่อนๆใช่ไหมสลึงถึงเท่าไหร่ไม่เท่าไหร่เองนะครับตอนนี้แต่ถ้ามาฝากใน ใน ACT ครับซื้ออาจจะมีความเสี่ยงบ้างแต่ว่าความเสี่ยงมันเขาเรียกว่า high risk high return ใช่ไหมเพื่อนๆใช่ไหมก็คือ อ่ามีความเชื่อมั่นในจานแอคอยู่แล้วก็เลยทำให้คนแห่ซื้อเหรียญนะครับมาทำการ stake ในการสั่งสร้างนะครับตอนนั้นเองนะครับเหมือนช่วงทุกวันนี้นะครับเพื่อนๆ มันเป็นช่วงโอกาสทองสำหรับหลายคนที่อยากจะฟาร์มเหรียญ ACT ที่ไม่ทันนะครับถามว่าดอกเบี้ยอ่าหรือว่าไอ้ reward นี่ร้อยหกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์หรือยังไงผมจำไม่ได้แล้วนะขอขอต้องขออภัยครับ มันน้อยก็จริงครับถ้าเทียบกับสมัยก่อนที่ว่าได้ หกร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ สองพันเปอร์เซ็นต์ แต่ว่ามันยังถือกว่าเยอะมากกว่าเหรียญอื่นด้วยซ้ำไปนะครับที่อยู่ในท้องตลาดนะครับที่ stake เราได้แค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ACT ยังได้ตั้งร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์แล้วสำคัญที่สุดนะเพื่อนๆรู้ไหมครับว่าในเงินวงเงินเท่ากันนะครับที่เรากำเงินอยู่ในมือครับถ้าเราไปซื้อเหรียญ ACT ไปฟาร์มตอนช่วง ราคาสิบห้าบาทยี่สิบบาทนะครับหรือว่าช่วงหกสิบบาทเหมือนที่ผมเคยฟาร์มนะครับตอนนั้นนะ เพื่อนๆลองคิดดูนะครับว่าเงินก้อนเดียวกันครับแต่ซื้อเหรียญ ACT ไปฟาร์มนี่ได้น้อยกว่าแต่ได้เปอร์เซ็นต์มากกว่าใช่ไหม reward แต่ถ้าเทียบตอนนี้ครับเหรียญ ACT ลดตกราคาร่วงลงมาประมาณเหลือแค่หนึ่งในสามของราคาที่เราเคยซื้อไปฟาร์มนะครับเพราะผมซื้อฟาร์มโดยเฉลี่ยประมาณสิบห้าบาทตอนนี้มันห้าบาทนะเพื่อนหนึ่งในสามแต่ว่าเงินก้อนเดียวกันนี่มันมีพลังในการซื้อเหรียญเพิ่มขึ้นสามเท่าเอาสามไปคูณ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับสี่ร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์ สาม หกสิบแปด สาม หนึ่งเป็นสาม สี่ร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อนๆครับดังนั้นเป็นโอกาสทองของคนที่อยากจะฟาร์มเหรียญ ACT วันนี้ครับเข้าช้อนซื้อเหรียญ ACT ไปฟาร์มได้เลยครับวันนี้แล้วเราไปรอลุ้นราคาปลายทางเอาแล้วกันนะครับความเข้าใจผิดที่ว่าถ้าปิด pool แล้วมันจะทำให้ราคาเหรียญมันขึ้นนี่ไม่มีทางเป็นไปได้เพราะอะไรครับเพราะว่ามันยังไม่มี use case ที่ดีสำหรับในการใช้เหรียญ ACT ครับเท่ากับการฟาร์มเหรียญแต่เพื่อนๆเข้าใจไหมครับสมัยก่อนยังเอาไปเทรดได้ใช่ไหมเทรดแล้วก็ยังได้ตั้ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มขึ้นใช่ไหม ใช่ไหมครับตอนนี้อันนั้นคือ use case ที่ดีครับแต่ตอนนี้เขาลด เปอร์เซ็นต์ตรงนั้นก็จบแล้วครับตอนนี้อันนี้คือความเข้าใจผิดนะที่ว่าปิด pool แล้วนี่ก็คือมันจะทำให้เหรียญราคาขึ้นเพราะไม่มีการผลิตออกมาเป็นไปไม่ได้ครับตราบใดที่ว่ายังไม่มี use case อะไรที่สามารถละลายเหรียญนี้ออกไปได้จากในกระเป๋าของเพื่อนๆเนี่ยที่เอาไปใช้อย่างอื่นนอกจากว่าขายเอาเงินแล้วเพื่อไปถอนออกไปแล้วไปกินกำไรอย่างอื่นนะครับตอนนี้อันนี้อันนี้นี่ผมผมผมพูดให้ฟังคร่าวๆนะครับและอีกสำคัญอีกอย่างหนึ่งผมลืมไปครับว่าประมาณวันที่ยี่สิบห้าเดือนเมษาที่ผ่านมานะครับ สองสาม วันที่ผ่านมานี่ อ่าผมไปดูกราฟไปดู การเทรดย้อนหลังครับเพราะผมไม่ค่อยได้เข้าไปอ่านใน ไลน์กลุ่มละตอนนี้เพราะว่ามันไม่ค่อยมีอะไรละนี่น่าสนใจแล้วครับตอนนี้ในไลน์กลุ่มนะครับแต่เท่าที่ผมรู้มาก็คือวันที่ยี่สิบห้าผมเข้าไปดูที่ ที่อ่าแพลตฟอร์มของพันเอ็กนะครับในโปรไฟล์ของอาจารย์แอ็กนะครับปรากฏว่านะครับในรอบแปดสิบกว่าวันหรือในรอบหลายๆวันนะครับที่อาจารย์แอ็กแกเทรด อ่า future อยู่ที่พันเอ็กครับ มีวันที่ยี่สิบห้าเดือนเมษาถ้าผมจำวันไม่ผิดนะเป็นวันที่อาจารย์แอ็กแกแพ้กับตลาดครับแพ้ก็คือ
ก็
ติดลบไป สองแสน กว่าเหรียญเพื่อนๆครับถามว่าวันนี้ สองแสน กว่าเหรียญนี่ อ่าเสียให้ใครครับไม่ได้เสียให้พันเอ็กนะ พันเอ็กก็ต้องเอาเอาอะไรครับไม่เอาเงินตัวเองที่เป็น บี ยู เอส ดี ครับเอาไปเคลียร์เจ้าที่เป็นเจ้าของสัญญาณในสัญญาณของไอตัว future เจ้าของกระดานใหญ่อะมึงง่ายแล้วกันเพราะว่าพันเอ็กก็ต้องเก็บเก็บออเดอร์พวกนี้รวบออเดอร์นี่ส่งไปเจ้าใหญ่ที่เขาเก็บข้อมูลของของการเทรดเหรียญเหมือนกันใช่ไหมเป็นเจ้าใหญ่ที่เราเข้าใจนะเอาไปเอาเอาผมใช้คำว่าเจ้าแล้วกันเนาะนะครับดังนั้นถ้าอาจารย์แอ๊กแกเสียไปตั้ง สองแสนกว่าเหรียญนะเพื่อนๆ สองแสนกว่าเหรียญครับคิดเป็นเหรียญเป็นเงิน ACT เท่าไหร่เพื่อนๆลองคิดดูแล้วกันดังนั้นพันเอ็กเขาก็เลยต้องทำอะไรครับต้องขาย ACT นะครับในการเอาเงินนี้ไปเคลียร์เจ้านะครับตอนนี้มันก็ทำยิ่งทำให้ราคาเหรียญมันร่วงครับแทนที่สมัยก่อนเหมือนที่อาจารย์แอ๊กแกเทรดชนะพันเอ็กก็ต้อง ซื้อเหรียญนะครับเพื่อไปจ่ายใช่ไหมครับ จ่ายคนที่เทรด ACT ได้แต่อันนี้เทรดเสียเนี่ยครับเราอย่าลืมว่าอาจารย์แอ๊กเทรดเสียครับคนที่ follow เทรดอาจารย์แอ๊กก็ต้องเสียเหมือนกันครับบางคนพอแตกก็มีครับถ้าไม่ เอ็ม เอ็ม ถ้าไม่ management จำนวนเงินครับที่ดีเหมือนที่อาจารย์แอ๊กบอกนะครับพอแตกเหมือนกัน
สว่างเลย
ดังนั้นเลยเป็นช่วงเวลาที่แย่ของเหรียญ ACT ก็คือเจ้าของเหรียญเขาแพ้ตลาดครับวันนั้น สองแสน กว่าเหรียญนะครับ สองแสน กว่าเหรียญก็เป็นเท่าไหร่ครับเกือบเจ็ดล้านบาทนะเพราะว่าตอนนี้
ต่อไปเป็น เอก
หนึ่ง บี ยู เอส ดี เท่ากับสามสิบสี่บาทแล้วนะเพื่อนๆนะแล้วก็มีโอกาสแตะไปสามสิบห้าบาทด้วยซ้ำไปเพราะว่า
พอ
สภาวะเศรษฐกิจแบบนี้นะครับ
เออ
เงินบาทไทยจะอ่อนค่าลงเรื่อยๆนะครับตอนนี้ที่ผมเข้าใจนะ ดังนั้นนี่คือประเด็นหลักที่ทำให้ราคา ACT มันร่วงกองลงไปอยู่ทุกวันนี้แต่ว่าทุกวิกฤตมันมีโอกาสครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะฟาร์มเหรียญนะครับอยากจะฟาร์มเหรียญก็คือ
เออ
ช้อนซื้อเอาไปฟาร์มได้เลยเพราะว่ากำลังเงินซื้อเราเพิ่มขึ้นสามเท่าจากปกตินะครับที่มันเคยอยู่
เออ
ผมดูแล้วราคาเหรียญ ACT ราคามาตรฐานอยู่ประมาณเจ็ดบาทถึงสิบบาทประมาณนี้นะเจ็ดบาทถึงสิบบาทประมาณนี้น่าจะอยู่ประมาณนี้ถือว่าเป็นราคาที่ดีครับผมไม่ได้
แล้วอย่าง บอก
มองว่ามันจะต้องถึงหนึ่งเหรียญหนึ่งดอลลาร์ต่อหนึ่ง ACT หรือว่าห้าดอลลาร์ต่อ ACT ครับนั่นคือเป็นความเพ้อฝันกันนั่นเองเพราะว่ามันยังไม่มี use case อะไรเลยเอามาใหม่เลย
เสียงอะไรก็จะเป็นเสียง
ยกเว้นว่ามันจะมี use case อะไรที่สามารถละลายเหรียญพวกนี้อยู่ใน use case นั้นได้ครับตอนนี้อาจจะเป็นอะไรอ่ะอาจจะเป็นเกมก็ได้ GameFi ซึ่งหลายๆคนบอกว่าการเปิด GameFi ก็เหมือนกับการมิ้นเหรียญออกมาเรื่อยๆครับมันทำให้คนที่เล่นชนะก็ได้เหรียญไปเรื่อย แต่ผมก็ไม่ได้คิดว่ามันจะเป็นอย่างนั้นนะผมคือ ผมเข้าใจว่าอาจารย์แอ๊กแกน่าจะคิดมากกว่าที่เราคิดนะครับตอนนี้อาจจะเป็นลักษณะเหมือนเล่นการพนันกันอ่ะคนที่เสียก็คือเสียคนที่ได้ก็คือได้ไปเนี่ยก็คือกองเดิมนั่นแหละครับที่ผมดูนะ นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวรอดูแล้วกันเพราะว่าผมก็ไม่ยังยังไม่เข้าใจ หลักในการจ่ายเงินของไอ้ตัวเกม อาร์ พี เอส ไฟว์ นะครับ ผมเข้าใจว่าช่วงนี้เหรียญในตลาดถ้าเพื่อนๆสังเกตดูดีๆครับ เหรียญตลาดร่วงทุกเหรียญนะครับ ตอนนี้ร่วงทุกเหรียญนะครับร่วงทุกเหรียญนะครับตอนนี้
Yeah.
ดังนั้น คนที่ขาย ACT ไปอย่างที่ผมเคยบอกนะว่า แล้วก็ไปช้อนซื้อเหรียญนอกตลาดนะครับ นอกนอกกระดานของ ACT อ่ะไปตลาดกระดาษใหญ่ตลาดใหญ่อ่ะมันยังไปติดดอยข้างนอกเลยครับ ตอนนี้มันไม่สามารถที่จะขายเหรียญทำกำไรแล้วก็เอามาช้อน ACT มาฟาร์มหรือไปทำอย่างอื่นได้ ดังนั้นเพื่อนๆก็จะเห็นได้ว่ามีแต่จะขายเหรียญ ACT ออกไปนะครับ อย่างผมก็คือถ้าเนี่ยจะใกล้สิ้นเดือนแล้วเนี่ยมันต้องจ่ายงวดรถ จ่ายค่านั้นค่านี้แล้วมันก็ต้องขายครับ เหรียญละสี่บาทก็ต้องขายนะครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่ามันเป็นเหรียญที่เรา harvest ไว้นะครับ ตอนนี้ไอ้เหรียญที่เรา stake ไว้
โอ้ย
ราคาเท่าไหร่ก็ถือว่าเป็นกำไรเหมือนกันเพียงแต่ว่ากำไรน้อยลงแค่นั้นเองนะครับ ตอนนี้ผมก็ไม่ได้ harvest มาตั้งแต่วันที่ห้าแล้วนะแต่ผมทิ้งไว้ตั้งแต่วันที่ห้าของเดือนแล้วเนี่ยจะครบเดือนหนึ่งอยู่แล้วนะครับแต่นี้ที่ไม่ได้ harvest เพราะว่าราคาเหรียญก็คือมันมันร่วงนะผมก็เลยไม่อยากจะขายเสียดายเหรียญนะครับเสียดายเสียดายจริงๆ แล้วทีนี้ถ้าจะไปฝากนะครับ ถ้าจะไปฝากก็คือ ผมก็ลองคิดดูอีกทีหนึ่งเอ๊ะเดี๋ยวจะจะไปฝากดีก็ไม่รู้เนาะวันนี้ก็คือมันเป็นโอกาสทองของคนที่อยากจะอยากจะช้อนซื้อเหรียญนะครับ อันนี้ผมผมมองกลับกันนะ คนที่ harvest เหรียญนะครับ ออกมาแล้วนี่อ่า เขาเรียกว่าอะไรครับ มันก็ต้นทุนเหรียญก็เท่านั้นน่ะ มันไม่ไม่ไม่ขึ้นไม่ลงอ่ะพูดง่ายแล้วกันเพียงแต่ว่ากำไรน้อยลงแต่ว่ามันไม่ใช่โอกาสทองคนที่ harvest ออกมามาฟาร์มนะ เพราะว่ามันก็ได้ค่าเท่าเดิมนะเพราะว่า harvest เหรียญก็เท่าเดิมนะครับเปอร์เซ็นต์ก็เท่าเดิมได้จำนวนเหรียญเท่าเดิม แต่ว่ามันเป็นเวลาทองคนที่กำเงินไว้ในมือ แล้วจะเข้าตลาดของ ACT ช้อนซื้อ ACT นี่ไปฟาร์มช่วงนี้แหละ เงินของคุณจะมีมูลค่าเพิ่มขึ้น สาม เท่านะครับ อันนี้ไม่ใช่คนละครึ่งของรัฐบาลนะอันนี้เป็นคนละ สาม เท่าเลยครับตอนนี้ <laughs> ที่ตลาดเขาให้มานะครับ ดังนั้นเพื่อนๆครับที่มีเงินเย็นนะครับตอนนี้ สามารถช้อนซื้อเหรียญ ACT ไปฟาร์มได้ครับกำลังซื้อ สาม เท่า รวมถึงคนที่อยากจะช้อนซื้อเหรียญเพื่อเก็งกำไรครับระยะสั้นก็สามารถ ช้อนซื้อได้ แต่ขอให้เป็นเงินเย็นจริงๆนะเพื่อนๆนะ เพราะว่าผมดูแล้วราคาเหรียญนี่ อ่า ต้องรอดูเดือนหน้าแล้วกันว่าอาจารย์แอ๊กแกจะปล่อย เกมออกมาหรือเปล่านะครับ ถ้าอาจารย์แอ๊กแกปล่อยเกมออกมานี่ มันมีโอกาสที่เหรียญกระเตื้องขึ้นกว่านี้ ซึ่งเชื่อผมเลยว่ามีอะไรที่มันมีลงก็ต้องมีขึ้น มีขึ้นก็ต้องมีลง ดังนั้น มันจะร่วงลงต่ำสุดแล้วมันก็ต้องขึ้นใช่ไหมเพื่อนๆใช่ไหมดังนั้นเราซื้อตอนนี้เรามีโอกาสในการเก็บไว้เก็งกำไรนี่สองเท่าสามเท่าสี่เท่านะครับ เพราะว่าผมดูแล้วราคา ACT นี่ยังไงก็ไม่หนีเจ็ดบาทสิบบาทแน่นอนเจ็ดบาทกับสิบบาทเนี่ยประมาณนี้แหละนะครับ ส่วนมันจะขึ้นสิบห้าบาทขึ้นสาม สามสิบกว่าบาท ขึ้นหนึ่งดอลลาร์นี่หรือเปล่านี่มันต้องแล้วแต่อนาคตแล้วนะครับ แต่ไม่ใช่ปีนี้แน่นอน ผมดูปีนี้ของ ACT คือลุ้น ลุ้นแค่เอาแค่ว่าแค่แค่ ศูนย์จุดห้า ดอลลาร์ต่อหนึ่ง ACT นี่ก็ยังยากเลยที่ผมดูนะ แต่ว่าตอนแรกที่ผมคิดว่าเป้าหมาย ACT ปีนี้ก็คือ หนึ่ง ดอลลาร์ต่อ ACT ผมดูแล้วตอนนี้คือน่าจะยากนะ เพราะว่าโจทย์หลักของอาจารย์แอคตอนนี้คือไม่ใช่แค่ราคาเหรียญ ACT ที่มันร่วงนะ ผมดูแล้วแกไม่ค่อยมายเรื่องราคาเหรียญ ACT ร่วงนะ อ่า เพราะว่ามันไม่ใช่ roadmap ของบริษัทของแก roadmap roadmap ของเหรียญ ACT คืออะไรรู้ไหมครับเพื่อนๆ quarter ที่สองนะครับ quarter ที่สองเนี่ย คิว สอง เนี่ยของปีนี้ก็คือเดือนอะไรครับมกราคมมีนา เมษาพฤษภามิถุนาครับเนี่ยจบเดือนมิถุนาเนี่ยครับ มันต้องมี holder มาเพิ่มที่ถือเหรียญ ACT นี่ เป็น แปดหมื่น holder ครับเพื่อนๆ ซึ่งณวันนี้ก็คือมีแค่ ห้าหมื่นหกพัน holder แสดงว่าโจทย์ของอาจารย์แอ๊กก็คือจะทำยังไงให้คนเข้ามาถือเหรียญ ACT อีก สองหมื่นสี่พัน คน อ่ะนี่นี่คือโจทย์นะครับตอนนี้ เพราะมันเป็น roadmap ที่เขียนไว้ไงครับ ไม่ใช่พูดปากเปล่าแค่นั้นเอง ดังนั้นเพื่อนๆก็รอดูแล้วกันว่าอาจารย์แอ๊กจะแก้เกมยังไงกันแล้วกันเนาะ อันนี้ฝากเป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยแล้วกัน เพราะว่าถือว่า ถ้าผมเทียบกับเหรียญอย่างอื่นนะในตลาดนะผมว่าเหรียญ ACT นี่มันยังเอาไปใช้เหมือนเงินได้อะพูดง่ายในการไปซื้อขายและซื้อของซื้ออะไรได้นะครับใช่ไหมเพื่อนใช่ไหมเอาไปฟาร์มไปอะไรได้ แต่เหรียญอื่นนะที่เป็นเหรียญกระดานเหรียญอะไรต่างๆที่เหรียญคนไทยที่มันปั่นขึ้นไปสูงๆอ่ะแล้วตบลงมาอย่างเงี้ย เอาไปทำอะไรผมถามนะครับ ไม่รู้ว่าไปทำอะไรนะเหรียญตระกูลเจตระกูลอะไรเนี่ย ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับตอนนี้ถ้าเทียบกับเหรียญ ACT เนี่ยเป็นแต่ว่าเหรียญ ACT เราก็คือมันเป็นเหรียญอาจารย์แอ๊กนะครับตอนนี้ อ่าโจทย์แกจะเยอะครับอยู่ในตลาดเพราะว่า อ่าแกขัดผลประโยชน์เขาเยอะครับตอนนี้คนอื่นเขาขายคอร์สแกแกแต่ตัวอาจารย์แอ๊กแกแจกคอร์ส <laughs> คนอื่นเขาขายคอร์สก็เอาของวิชาของอาจารย์แอ๊กนี่แหละไปขายก็มีนะครับตอนนี้แล้วมันทำให้ไปขัดผลประโยชน์ของคนอื่นเขาครับเขาก็ไม่ชอบหน้าไม่ชอบขี้หน้าแกนะพูดง่ายแล้วกันนะครับ อ่าคนที่อยู่กับแกเป็นเหลือบเป็นลิ้นนะครับ หากินกับแกก็อยู่กับแกไม่ได้นะครับ เรื่องเรื่องก็คือตัวแกเองอ่ะเหมือนที่แกพูดนะครับเพื่อนๆลองคิดดูแล้วกันนะคนที่คิดจะไปซื้อคอร์สต่างๆนะครับที่แพงๆนะ เทรดเดอร์ต้องมีกำไรจากการเทรดนี่คือจุดที่ผมคิดได้เลยนะว่าเออจริงเว้ย เทรดเดอร์มันต้องมีกำไรจากการเทรดไม่ใช่ว่ามีกำไรจากการขายคอร์สนะครับคอร์สนี่คือเป็นคอร์สวิทยาทานให้ฟรีกันยังได้เลยเพราะว่า อ่ายิ่งถ้าคนไทยนี่เก่งนะในการเทรดครับเศรษฐกิจไทยก็ดีขึ้นเพราะว่าคนมันจะได้หลุดจากกับดักความจนสักทีใช่ไหมเพื่อนๆใช่ไหมเทรดเก่งก็คืออย่างอาจารย์แอ๊กนี่ จับโทรศัพท์มาเนี่ยได้เงินเท่าไหร่ก็กดเอาครับตอนนี้มีเมื่อวันก่อนเนี่ยนะที่มัน
มันก็อย่ามาเสิร์ฟเรา
ที่ที่ที่แกแพ้ขนาดนี้แต่แพ้เดี๋ยวสักพักแกก็ต้องตีคืนได้ครับแต่ว่าเรื่องเรื่องเทรดทองคำเนี่ยอาจารย์แอ๊กจะเก่งมากนะแกอ่านสัญญาณอ่านอะไรเก่งมากเลยตอนนี้
สามารถทำ
อ่าดังนั้นเพื่อนๆก็รอดูแล้วเพราะผมก็ไม่ได้ติดตามแกมาเจ็ดแปดปีที่แล้วหรอกเพราะแกผมก็เพิ่งรู้จักกับแกนี่ปีที่แล้วนี่นะครับตอนนี้ตอนที่แล้วแจกของฟรีอย่างนั้นเองเพื่อนๆน่าจะรู้จักอาจารย์แอ๊กมากกว่าผมอีกนะนะครับตอนนี้เอาเอาเป็นว่าผมสรุปให้ประมาณนี้เนาะเพื่อนๆก็มีแนวทางสองอย่างคือช้อนซื้อเหรียญไปฟาร์ม เหมือน กำไรสามเท่านะครับตอนนี้เอาสามไปคูณ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเพราะว่าได้เหรียญเพิ่มขึ้นสามเท่าแต่ที่สองคือช้อนซื้อไว้ขายระยะสั้นนะครับหรือว่าระยะสั้นของผมนี่หมายถึงว่าสามเดือนหกเดือนขึ้นไปนะไม่ใช่สามวันห้าวันนะไม่ใช่ว่าพรุ่งนี้จะต้องไออาทิตย์หน้าจะต้องจ่ายค่างวดรถแล้วเอาเงินค่างวดรถมาซื้อเหรียญ เอ ที ก่อนเผื่อมันเผื่อมันขึ้นอันนี้มันก็สั้นไปครับเพื่อนๆนะครับตอนนี้
โล อะไรแบบ
ระยะสั้นผมคือหลักหลักเดือนขึ้นไปแล้วกันอย่างนี้ดีกว่านะเพื่อนๆนะแต่ว่า คนที่ฟาร์ม เอ ที ครับไม่ต้องไปเสียดาย
ดู
เอ ที ครับว่ามันจะได้กำไรน้อยกำไรมากนะครับ
แบบสโล
ก็คือถ้ามีความจำเป็นต้องขายก็ต้องขายขายได้ทุกราคาคนที่ฟาร์มเหรียญครับ
เวลาตก ก็ แบบวิสโล
เอางี้ดีกว่าครับช่วงนี้เป็นช่วงเวลาคนที่มีเงินสดนะครับกำมา
เอตกก็
ช้อนซื้อเหรียญ เอ ซีที แน่นอนเลยครับตอนนี้อันนี้ฝากเป็นกำลังใจเพื่อนๆนะนะครับอันนี้ผมก็มาคุยประมาณนี้แหละเนาะ
วิสโลอะไรแบบเนี้ย สโลจัดจัดเล
ถ้ามีอะไรก็สอบถามได้ข้างล่างแล้วกันถ้าตอบได้ก็ตอบ
ย
ตอบไม่ได้เดี๋ยวคนอื่นเขามาตอบให้แทนนะกันแล้วกันเนาะ ก็อย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับช่องนี้นะครับจะได้มีคนดูเยอะๆหน่อยนะครับจะได้กระจายข่าวไปหน่อยนะครับก็คือผมอาจจะพูดในแง่แต่แง่บวกของ เอ ซี ที นะแง่ลบอาจจะน้อยหน่อยเพราะว่า ไม่รู้จะพูดลบไปทำไมเนาะเพราะว่าอยู่ในไลน์กลุ่มก็ลบกันอยู่แล้ว <laughs> อยากได้อยากได้ข้อมูลลบๆก็ไปอยู่ในไลน์กลุ่มแล้วกันยิ่งไลน์กลุ่ม วี หนึ่ง นี่หนักกว่าเพื่อนเลย <laughs> นะครับสวัสดีครับผม